พระคำExpress
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเรื่อง ที่เรียกว่าเพดานพระพรกันนะคะ ซึ่งมาจากแหล่งข้อมูลคำสอนคริสเตียนที่เราได้มาศึกษาค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ชวนมองเรื่องการให้หรือการถวาย ในมุมที่อาจจะแบบว่าท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเรานิดนึง
ครับผม
คำถามคือไอ้เพดานที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แหล่งข้อมูลดูเหมือนจะชี้ว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดทางความคิดเราเองที่มองการให้เป็นแค่กฎเกณฑ์เรื่องตัวเลขหรือเปล่า หรือเป็นทัศนคติว่าทรัพย์สินนี่มันของเรานะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าแหล่งข้อมูลนี้เขาเสนอทางทะลุเพดานพวกนี้ยังไงบ้าง
ครับ คือหัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำมาก ๆ เลยเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นเรื่องท่าทีภายในนะครับ ว่าเบื้องหลังการให้ของเราเนี่ย เรามีหัวใจแบบไหน ซึ่งอันนี้แหละอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกความเข้าใจเรื่องพระพรที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ ประเด็นแรกเลยที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นความต่างที่สำคัญนะคะ คือระหว่างคำว่าบริจาคกับการถวาย
ถูกต้องครับ การบริจาคเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนึกถึงการให้จากคนที่อาจจะมีสถานะสูงกว่า หรือมีมากกว่า ไปให้คนที่ด้อยกว่าหรือขัดสนกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่การถวายในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ คือการให้แก่ผู้ที่สูงกว่าเรา เป็นการแสดงความเคารพให้เกียรติเขา เขายกตัวอย่างตอนพระนางเชบา ถวายเครื่องบรรณาการให้กษัตริย์โซโลมอนนะครับ ไม่ใช่เพราะโซโลมอนขาดแคลนนะ แต่เพื่อให้เกียรติ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นการถวายในความหมายนี้ก็คือการแสดงความเคารพต่อพระเจ้าโดยตรงเลยสิคะ
ตามแหล่งข้อมูลนี้ใช่เลยครับ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย จากเดิมที่อาจจะคิดว่าให้เพื่อช่วยคริสตจักร หรือทำบุญ กลายเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ซึ่งการก้าวข้ามเพดานแรกนี้ อาจจะเริ่มจากการปรับท่าทีภายในของเรานี่แหละ ให้เป็นการให้ด้วยใจที่เคารพจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป หรือทำตามหน้าที่
แล้วเรื่องจำนวนเงินล่ะคะ แหล่งข้อมูลเขาก็เน้นเหมือนกันว่าใจสำคัญกว่าจำนวนเงินนะ อ้างพระคัมภีร์มัทธิว 6.21 ที่ว่าทรัพย์สมบัติอยู่ที่ไหน ใจก็อยู่ที่นั่นด้วย
จริงครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเพดานหนึ่งเลย คือการที่เราไปยึดติดกับจำนวนหรือเปอร์เซ็นต์ มากเกินไป จนลืมไปว่าจริง ๆ แล้วพระเจ้าทรงพระทัยที่หัวใจของคนให้ แหล่งข้อมูลเหมือนจะบอกว่าท่าทีที่ถูกต้องเนี่ย ถึงแม้สิ่งที่เราให้มันจะดูน้อยนิดในสายตาคนอื่นนะ แต่มันกลับยิ่งใหญ่มากในสายพระเนตรพระเจ้า
อ๋อ เหมือนเรื่องหญิงม่ายที่ถวายเหรียญทองแดง2อันที่พระเยซูทรงชมเชยหรือเปล่าคะ
ชัดเจนเลยครับ ตัวอย่างนั้นชัดมาก พระเยซูไม่ได้มองที่จำนวนเงินเลย แต่ทรงมองที่สัดส่วนและการสละของหญิงม่ายคนนั้น คือเธอถวาย 100%ของสิ่งที่เธอมีสำหรับเลี้ยงชีพ ซึ่งมันคือการทะลุเพดานของการให้แบบเดิมๆ ที่วัดกันแค่จำนวนเงินไปเลย
ค่ะ
ซึ่งต่างกันมากกับพวกฟาริสีที่แบบว่าเคร่งครัดเรื่องถวาย10ลดเป๊ะๆ แต่กลับละเลยเรื่องสำคัญกว่า อย่างความยุติธรรม ความเมตตา
อือหือ มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องที่เราเป็นแค่ผู้ดูแลไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สิน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมที่เปลี่ยนความคิดได้เลย แหล่งข้อมูลอ้างอิง 1 พงศาวดาร 29.12 ที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จริง ๆ เป็นของพระเจ้า ถ้าเราเชื่อแบบนั้นจริง ๆ นะครับ เพดานความคิดที่ว่านี่เงินของฉัน นี่มันจะทลายลงไปเลย
ค่ะ
การให้จะไม่ใช่การเสียสละเงินของเราให้พระเจ้าแล้ว แต่มันคือการบริหารทรัพย์สินของพระเจ้า ที่พระองค์ฝากไว้ในมือเราเนี่ยอย่างสัตย์ซื่อตามน้ำพระทัยพระองค์
โห การเปลี่ยนมุมมองแค่นี้ก็คงมีผลต่อการใช้เงินในชีวิตประจำวันของเรามาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
มากเลยครับ แล้วแหล่งข้อมูลยังพาเราย้อนไปดูถึงรากฐานก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติด้วยนะครับ อย่างอับราฮัมที่ถวายสิบลดให้เมลคิเซเดก หรือยาโคบที่ปฏิญาณว่าจะถวายสิบลด ทั้งสองกรณีนี้มันเกิดขึ้นจากใจสมัคร จากความเชื่อ ความขอบคุณ ไม่ได้มีใครมาบังคับหรือเป็นกฎเกณฑ์อะไรเลย
อ้าว แสดงว่าหลักการให้ด้วยใจนี่มันมีมาก่อนกฎเรื่อง10ลดในธรรมบัญญัติอีกหรอคะ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งพอมาถึงยุคธรรมบัญญัติโมเสสเนี่ย แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นมุมที่ น่าทึ่งเหมือนกันนะ คือระบบทดซางหรือ10ลดในอิสราเอลจริง ๆ แล้ว มันซับซ้อนกว่าแค่ 10%ที่เราเข้าใจกันเยอะเลย
หรอคะ ยังไงคะ
ครับ มันมีหลายส่วน ทั้งส่วนสำหรับพวกเลวี คนที่ทำงานในพระวิหาร ส่วนสำหรับใช้ในเทศกาลต่างๆ แล้วก็มีส่วนสำหรับคนยากจนทุกๆ 3 ปีด้วย คำนวณรวมๆกันแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลบอกว่าอาจจะสูงถึงราวๆ 23.3%ต่อปีเลยนะครับ
โห 23.3%ไม่ใช่แค่ 10%อย่างที่เราเข้าใจกันทั่วไปเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือเป้าหมายจริง ๆ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ตัวเลข 10%เป๊ะๆ แต่เป็นการดูแลผู้รับใช้พระเจ้า และดูแลสังคมโดยรวมอย่างครอบคลุม และที่สำคัญคือทั้งหมดนี้เป็นเพียงเงาที่ชี้ไปยังหลักการที่ลึกซึ้งกว่า นั่นก็คือเรื่องหัวใจของการให้นั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอมาถึงสมัยพระเยซู พระองค์ก็มายกระดับเรื่องนี้ขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นอกจากเรื่องหญิงม่ายที่เราคุยกันไปแล้ว ยังมีเรื่องเศรษฐีหนุ่ม ที่พระเยซูท้าทายให้เขาขายทุกสิ่งที่มี แล้วติดตามพระองค์ไป ซึ่งแหล่งข้อมูลอธิบายว่า อันนี้ไม่ใช่คำสั่งแบบว่าทุกคนต้องทำตามนะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าเพดานสูงสุดที่เราอาจจะต้องเจอ คือการยึดติดกับทรัพย์สมบัตินี่แหละ
อื
การติดตามพระเจ้าจริง ๆ เนี่ยอาจจะเรียกร้องทั้งหมด ไม่ใช่แค่ 10%แต่คือชีวิตทั้งชีวิตของเรา ทรัพยากร 100%ที่เรามี เพื่อสะท้อนว่าพระองค์คือเจ้านายที่แท้จริงในชีวิตเรา
งั้นสุดท้ายแล้วแหล่งข้อมูลสรุปเรื่องการให้ในยุคพันธสัญญาใหม่ไว้อย่างไรบ้างคะ
เขาเน้นที่หลักการจาก 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 7 ครับ คือการให้ด้วยใจยินดี ไม่ใช่ให้ด้วยความฝืนใจ ความเสียดาย หรือเพราะถูกบังคับ แต่เป็นการให้ด้วยใจที่กว้างขวาง ช่วยเหลือคนที่ขัดสน สนับสนุนงานของพระเจ้าตามกำลังที่เรามี และตามที่เราตัดสินใจด้วยใจสมัครจริง ๆ คือมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่เปอร์เซ็นต์แล้ว แต่เป็นการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี จากใจจริง
ฟังดูแล้ว ถ้าจะสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ การทะลุเพดานพระพรตามแนวทางในแหล่งข้อมูลนี้ ก็คือการก้าวข้ามความคิดเดิมๆ ที่จำกัดว่าการให้เป็นแค่กฎเกณฑ์ ตัวเลขหรือหน้าที่ แต่เป็นการไปสู่การให้ด้วยท่าทีที่ถูกต้อง คือให้ด้วยการให้เกียรติพระเจ้า ด้วยการยอมสละ ด้วยการมองว่าเราเป็นแค่ผู้ดูแลทรัพย์สินของพระองค์ และทำทั้งหมดนี้ด้วยใจที่ยินดีและกว้างขวาง
เป็นบทสรุปที่ดีมากครับ แล้วก็มีคำถามที่แหล่งข้อมูลทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อได้ดีมากๆเลยนะครับ คือถ้าเรามองว่าทุกอย่างเป็นของพระเจ้าจริง ๆ แล้ว10ลดเป็นแค่จุดเริ่มต้น หรือเป็นแนวทางที่มาจากใจสมัคร เหมือนอย่างอับราฮัมหรือยาโคบเนี่ย แล้วการบริหารจัดการทรัพยากรที่เหลือของเราอีก 90%ในชีวิตประจำวัน ทั้งการใช้จ่าย การลงทุน การทำงาน การใช้เวลาทุกอย่างเลย เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเหมือนกันเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปได้ขนาดไหน นั่นอาจจะเป็นการใช้ชีวิตที่เรียกว่าทะลุเพดานอย่างแท้จริงในทุกๆมิติเลยก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ครับผม
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ